พลัง หยางของม้ามพร่องเนี่ยมันมักจะเกี่ยวข้องกับ ไต หยางด้วยพูดเราก็จะเป็นศัพท์เทคนิคเยอะนะคะเพราะความอบอุ่นพื้นฐานของเราเนี่ยพลังงานของไตเนี่ยเราจะเรียกว่าเจินยินเจินหยางก็คือหยางแท้ๆกับยินแท้ๆคอยหล่อเลี้ยงร่างกายของเราอยู่ตำแหน่งของไตเนี่ยจะอยู่ข้างล่างสุดในทางศาสตร์แพทย์จีนคือเขาจะอยู่เซี่ยเจียว แล้วเขาจะคอยดูแลระบบข้างบนขอแค่ข้างบนทำงานได้ดีเนี่ยเขาก็จะดีอยู่แล้วแต่ที่พอเรากินไม่ดีไปนานๆเช่นกินของเย็นๆดิบๆบ่อยๆนะคะม้ามอ่อนแอไปนานๆกระทบไต เพราะว่าม้ามไม่สามารถดึงดูดสารจริงจากอาหารเนี่ยลงไปเลี้ยงไตได้ไตอ่อนแอไตอ่อนแอไปนานๆพลังหยินพลังหยางพลังชี่ของไตตก ทีนี้มันก็คือต้องรักษาแล้วนะถึงขั้นนี้นะคะเราก็จะกินปุ๊บถ่ายปั๊บบ่อยๆและธาตุสารอาหารในเลือดของเราเนี่ยจะต่ำจะพลังงานไม่เหลือพอเราจะรู้สึกอ่อนเพลียง่ายไม่สดชื่นนะคะอาจจะผมร่วงหน้าเหี่ยว ร่างกายของเรามันไม่สามารถมีสารอาหารที่ดีไปหล่อเลี้ยงเซลล์ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากลับมากินอาหารตามธรรมชาติเป็นปกติเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงอาหารหล่อเลี้ยงไตเลยนะก็คือแค่กินให้ดีกับม้ามกระเพาะเนี่ยทั้งหัวใจปอด ตับไตของเราจะเป็นปกติ